ว้าวว้าวว้าวทุกคนวันนี้นะครับผม วันนี้บ่าวแนวกะ ได้มาอีกสถานที่หนึ่งพี่น้อง ที่บ่าวแนวบ่เคยเห็นนะครับผม อันนี้มันคือยังไงข้างหน้านี่
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
แยก สาทรตัดนราธิวาส
แยกสาทรตัดธาราธิวาส โอ้นาราธิวาสทุกคน
นราธิวาส ราชนครินทร์
ลากสมังคลิน
ราชนครินทร์ ราชนครินทร์
อ๋อ ราชมังคลินครับผมวันนี้ก็ มันเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวเนาะพี่น้องที่จะได้มาจุดนี้นะบ่าวแนวบ่เคยมาจากเถื่อพี่น้องมื้อนี้ก็คืออย่างที่บอก มื้อนี้บ่าวแนวจะพาทุกคนตะลุย เที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ว่า บ่ว่าสิเป็นวัยรุ่นมักมาหรือว่าที่วัยรุ่นในฝั่งไทยเขาเจ้ามักมาหลินมาเที่ยวหรือว่าเป็นจุดนัดหมายต่างๆนะทุกคนนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้ มากันทุกคนว่า สิเป็นอย่างไรบรรยากาศ นะครับทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย EP นี่กะ พาตะลุยเที่ยวเป็น EP ที่3ทุกคนเป็น EP ที่3ที่วันนี้จะพาทุกคนมาตะลุยกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าแถวถนนสีลมตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์กนะทุกคนนะ อยู่ที่ เป็นสะพานนะทุกคน อันนี้คือสะพานเดินมาเพิ่นนะพี่น้องโอ้ย เจ้าเบิ่งสะพานเดินมาเพิ่นนี่ เพราะมันกว้างแท้นี่ สะพานเดิน ของประเทศไทย ป๊อดที่พี่น้องเลย เจ้าเบิ่งเนี่ยสะพานเนี่ย และก็ที่สำคัญก็คือ เฮาบ่ต้องตากแดดแล้วก็บ่ต้องตากฝนใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง บ่ต้องตากแดดแล้วก็บ่ต้องตากฝนเลย ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าบ่แนวดีใจหลายพี่น้อง โอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ทุกคนทุกคนอย่างที่บ่าวแนวบอกพี่น้องมื้อนี้จะพาตะลุยในสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าคนไทยชอบไปแล้วก็ ตะลุยกรุงเทพมหานครนั่นเองทุกคน โอ้ว้าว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  ว้าวทุกคน โอ้โห จุดนี้บ่าวแนวบ่เคยมาจากเทื่อพี่น้อง อ๋อ นี่แหละคือจุดที่บ่าวแนวอยากจะมาพี่น้อง นี่ คือจุดนี้ที่บ่าวแนวอยากจะมา โอ้โห มื้อนี้พี่น้องบ่าวแนวได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมจุดนี้นะบ่าวแนวบ่เคยมาจากเทื่อแล้วค่ะอยู่ที่ห่างโอ้โหมีแต่ตึกพี่น้องแถวนี้ จุดนี้คือมีแต่ตึกแหละครับผมพี่น้องโอ้โห อันนี้บ่พี่น้องที่เขาเจ้าเอิ้นว่าสกายวอล์ก บ่ได้ บ่เคยมาจุดนี้จักเทื่อนะครับ โอ้ ทุกคน เบิ่ง เบิ่ง ทุกคนเบิ่ง บ่เคยมาจุดนี้จักเทื่อนะ เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้ พี่น้อง โอ้ย สกายวอล์กเหรอ อันนี้บ่พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นว่าสกายวอล์ก สกายวอล์ก เดี๋ยว โอ้โห ทุกคน ทุกคน เป็นสกายวอล์กนั่นเอง สุดยอดมากครับผม มันเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดหลายพี่น้อง เป็นครั้งแรกนะ เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้ทุกคน แต่มื้อนี้บรรยากาศจะบ่ค่อยให้ปานใดครับผม บรรยากาศแบบครึ้มๆ นะ เหมือนฝนจะตกนะทุกคนนะ เหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน โอ้ย นี่คือสกายวอล์กนั่นเองทุกคน โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อันนี้บ่ที่ว่าวัยรุ่นคนไทยส่วนใหญ่เขาเจ้าชอบมากันแหละ กะชอบมาเที่ยวกัน นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองพี่น้อง ตรงนี้นั่นเอง บ่าวแนวเห็นบ่ว่าสิตามโซเชียลต่างๆ นะทุกคนนะ มุมนี้ มุมนี้โคตรงามเลยทุกคน มุมนี้งามแฮงเลย แล้วก็มีสาวๆ นะครับ มาถ่าย เหมือนกับเฮา แล้วก็มีสาวๆ มาถ่ายนะทุกคนนะ เป็นอะไรที่แบบมันดีนะ โอ้ย นะครับทุกคน ว้าว ว้าว เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้นะทุกคนนะ ที่ได้มาจุดนี้ ที่ไม่ได้มาแบบดูบรรยากาศแบบนี้นะ บ่าวลาวคนนี้อยากจะมานานมากๆ นะครับ จุดนี้ ข้อยอยากมาโดนเลยพี่น้องเอ้ย จุดนี้นะ แต่บ่เคยมีโอกาสได้มาจักเทื่อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแนวหนุ่มลาวคนนี้พี่น้องก็ถือโอกาสนี้มาชมจุดนี้พี่น้อง โอ้ย นี่เป็นความสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ทุกคน โอ้ ดูนะ ดูนะ ดูนะทุกคนนะ บ่าวแนวจะวางกล้องตรงนี้นะทุกคน แล้วก็บ่าวแนวจะเดินไป โอ้โห ที่สวยมาก ที่แบบสวยงามและก็ รู้สึกว่า ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะทุกคนนะ โอ้เป็นมุมที่แบบสวยงามและเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวแบบชื่นชอบ และประทับใจหลายจุดๆนี้พี่น้องโอ้ ความสวยงามจริงๆแล้วก็ เป็นสิ่งที่ว่าหนุ่มลาวคนนี้ชื่นชอบนะทุกคนนะ โอ้ ว้าว ทุกคน ครับทุกคนนะ และก็มีถนนนะ ว้าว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  นี่ครับทุกคน มีจอโทรทัศน์ใหญ่พร้อมครับผม โอ้ วิวที่สวยงามจริงๆครับ ทุกคนเป็นวิวที่แบบสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหน่าทึ่งมากๆครับแล้วก็ ทุกคนนะครับสามารถนั่งตรงนี้ได้มานั่งเล่น ตรงนี้ได้นะครับทุกคนแล้วก็นั่งดื่มด่ำอะไรก็ได้หมดนะครับทุกคน เราสามารถนั่งตรงนี้ได้แล้วก็สามารถ มานั่งพักผ่อนได้นะทุกคนนะ เหนื่อยแล้วก็เราเหนื่อยแล้วเนาะเราก็อยากจะนั่งพักผ่อนก็สามารถนั่งพักผ่อนได้นะทุกคนเนาะ เป็นสถานที่ที่ ข่อยมาครั้งแรกเลยพี่น้องเป็นสถานที่ที่ข่อยมาครั้งแรกนะครับบ่เคยแบบ อยากมาดนเลยล่ะสถานที่นี้แต่บ่เคยได้มาจากเทื่อแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ของข่อยเลยที่ได้มานะทุกคนเนาะ แต่บางคนก็เตรียมการที่กำลังจะถ่าย นะ ถ่ายแบบอาจจะเป็นถ่ายแบบถ่ายภาพ หรือถ่ายเป็นวิดีโอต่างๆนะทุกคน เป็นสิ่งที่สวยงามแหละกะเป็นสิ่งที่ว่า หนุ่มลาวคนนี้ได้เห็นครั้งแรก ดีใจหลาย มันเป็นครั้งแรกแหละว่าหนุ่มลาวคนนี้รู้สึกว่าดีใจแหละกะ เพราะว่าหนุ่มลาวคนนี้เนี่ยอยากมาโดนเลยพี่น้องจุดนี้นะ แต่บ่เคยมีโอกาสได้มา แต่มื้อนี้หนุ่มลาวคนนี้ก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งเป็นที่เรียบร้อย กับบรรยากาศ ถ้าผู้ใดอยากมาก็สามารถได้มาได้ ก็คือแวะมาจากถนนสีลมพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนสีลม แล้วก็ซองนุนซีอะพี่น้อง มาลงอยู่ซองนุนซี สถานีซองนุนซีก็สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ถ้าผู้ใดมาจากรถไฟ PTS ก็มาลงซุน ซองนุนซีก็สามารถย่างมานี่ได้เลยทุกคนนะ ทุกคนนะ บรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศจะค่อนข้างที่จะมืดจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่าคล้ายๆเหมือนฝนจะตกนะทุกคนนะ หนุ่มลาวคนนี้บ่เคยมาเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยกับทุกคนหลายนะ บางทีมันก็อาจจะส่งเสียงดังไปเกินไปนะทุกคน แล้วก็มีรถไฟพร้อมพี่น้อง รถไฟแล่นตัดมานี่เลย อันนี้เป็นช่องนนทรีนะทุกคนนะ โอ้ อันนี้เป็นบ่อนสโลปที่ว่ารถไฟวิ่งสโลปผ่านตึกนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่ว่าสวยงามและสวยงามมากๆนะทุกคนนะ นี่ครับ ผมเชื่อนะหลายๆคนวัยรุ่น คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมากันนะครับทุกคน วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะมากันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านตรงนี้ดูนะ เขาจะมีอะไรนะทุกคน อันนี้คืออะไร โอ้ โครงการโดยสารประจำทางด่วนพิเศษ อ๋อ องค์การศาลประจำทางด่วนพิเศษนะทุกคน อ๋อ นี่ครับทุกคน อ่านเอาเลยครับทุกคนนะ ผมอาจจะอ่านไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ ไม่ฉะนั้นทุกคนก็สามารถอ่านเองได้เลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคน ที่ผมชื่นชอบนะทุกคน โอ้ย รถเยอะมากๆนะ รถแบบเยอะ แล้วก็เป็นสกายวอล์กนะ สามารถให้คนเดินได้ เดินเที่ยวเดินอะไรได้ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ EP นี้ก็ผมทำขึ้นมาเนาะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ อยู่ที่ฝั่งไทย เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ฝั่งไทย พี่น้อง บ่าวแนวก็ได้ทำ EP นี้ขึ้นมา ก็อาจจะลุยนะพี่น้อง เราลุยเลยนะครับ ไปเฮ็ดเป็น EP ไปก็ลองถ้าติดตามเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่าวแนวก็จะทำเป็น EP EP ขึ้นไปเลยเบิ่งเด้อ ก็จะลุยเป็น EP EP ไปเลยนะทุกคนนะ ก็ลองไปติดตามกันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง แต่ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวที่ได้มาจุดนี้ เป็นสกายวอล์กนั่นเองทุกคน สามารถมาเดินได้พี่น้อง มาลงอยู่ที่สถานีรถไฟ PTS ซองดุนซีนั่นเองทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้อง